ตอนนี้เขาเจออุปสรรคครับ เนี่ยฮะขี้ดินทราย คนของขี้ดินทรายครับ รถไถจะปีนลงน้ำนะครับตอนนี้
อ้าวงานเข้านะครับโอ้ย
งานเข้างานเข้าครับ นี่ครับดินทรายโอ้เปื่อยไปเลยครับ ว้าน้ำออกเลยครับ
ได้ขี่เป็ดครับ
ไส้ขี้เป็ด
มันอมน้ำมันเลยจาน
รถหนักลงมาอะไรเลยครับ
เดี๋ยวต้องลุกแล้วเอาโซ่แล้วมาอยู่
นี่
เนี่ย
นี่คือ
ไป ไปเอามา
เราต้องขึ้นไปอีกจักหน่อยครับต้องเทปูไว้เรื่อยๆครับนี่คืออุปสรรค
มันต้องปูจะคาหัวเขาอย่างนั้นมันต้อง
เจ้าบ่ถอยจังหน่อยบ่
ถอยให้หนัง
บ่บ่บ่
มันรึบคือเจ้าอะนะ
บ่ต้องลงมาแล้วครับมันปลอดภัยที่สุดมองนี่ มันขี้ดินทรายทั้งเบิดเลยครับ ขี้ดินขี้ดินพื้นมันขี้ดินหนามันไปอยู่พื้น พี่ตะลิงผมอ่ะอยู่พี่ ตำพังเลย หายไปเลย
เอาเอาหัวมารอดได้อยู่หรอบ้านี่ มันยากไปหัวแรกละมันนี่จะ
เอาหัวมารถไถคนที่จอดไถสั่น
โอ้ยจะมันกว้างแท้แค่คือเก่าแล้วนะกลับไปแล้วก็จะมาลี่อยู่แถวนี่แหละ
เออ
เจ้าเจ้ากับปิ้นหน้าไปไว้จังกี้เลย ได้เบิดอะไรหาจะคว้าเบิ่งเอากันอะไรเนาะ
เดี๋ยวเบียดข้างนี้มา เออ
เจ้าอยู่มุมนั่นได้อยู่ถ้าคอยตีโค้งมานี่เนาะ อันเจ้าก็แต่งเจ้าหน่อยแหละ
ว่าได้แล้วแต่ฟังคุณฟังคุณ บ่มีรถ
เนี่ยเหยียบ เหยียบพลาดนิดเดียวครับ จมลิฟครับ นี่คือถ้ากระดิกกระดิกเนี่ยไม่ได้ครับถ้ากระดิกปุ๊บเนี่ยรถไถกระดิกปุ๊บจะ เดี๋ยวจะปีนลงมาน้ำนะครับ นี่ก็เลิกเลยครับสวมหัว อย่างกีฬามีสองเมตรครับน้ำ ถ้าขยับนิดนึงเนี่ยคือบ่ได้ต้องให้รถ
เอา
ดึงซอยครับ
เจ้าห้ามตกใจตั้งสติดีๆห้ามไปเบรกไปหยังเพราะว่า
มันบ่แม่นเอาดึงเข้ามาให้มันตึงขนาดมาหัวรถเจ้าไปตามคุณว่าดึงให้มัน
อ๋อเจ้าขึ้นมาดีก็ได้แล้วบอกลูกมากัน เรียกเขาไป
เอาตึงๆเลยจะจ้อยตึงไว้ตึงให้โซ่ขึ้นนั่น
มันเหนื่อยมาหมด โยกขวาโยกไหน
สุดแล้วลูกพี่สุดแล้ว
พี่มาดูแต่ เดี๋ยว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 ไป ไปก่อน
อ้อมอ้อมมาเพิ่มขึ้นนะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ว่าเอาตัวเจ้าของมาเลยครับ
นั่นเอง
เพราะว่าขั้นขั้นลงคู่เนี่ยถ้าลงถ้าลงไปพร้อมกันไม่มีปัญหาครับ
แห้งป่าน
ถ้าเอียงด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอันตรายครับเอียงด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยไม่ได้เลย
เจ้า สู้ซอยไปนะ
อันนี้ทีมหกล้อเข้ามาครับ ห้าหกคัน หกคันมาซอยกันแล้วครับ
คุณพูดอยู่ที่บอกที่ได้นี่เจ้าว่าเป็น
หยบหมดเลยครับคุณไส้
ฮักตรงก็ได้นอน
ที่ตะลิงผมอยู่พี่หายไปเนาะตะลิงผม <laughs> สะคุดกว้างคุดคุดบ่กว้างเลยสะ กว้างเองอัตโนมัติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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  ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
ได้ป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้มัน
เนี่ยสไลด์แล้วครับ
ไปหาไม้มาเนี่ยไม้ห้องใบมีดนะเนี่ย
มันจะได้ยามันคือครับ
มันเว่ครับมันเว่
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเอาไม้มา
เอาล่อขนาดห่วยฮักตรงกันยังวะ
ว่าให้ตรงแล้วว่าหันว่ามันลงพอกระลืมแล้วเนาะ เอาไม้มาห้องใบมีดนะ
แล้วสำคัญจะบืนของข่อยของยา
เออ
จะไม่บืนแล้วบ่
บ่
มันบ่ขึ้นเด้เราบ่บืนน่ะ
ปล่อย ปล่อยใส่อันน้อยๆลอยลอยลอยไปนะ
เอาเดี๋ยวขึ้นจะพ้น นะขึ้นไปนี่ล่ะ
ฮะสุดแล้ว
มันบ่บืนมันลาก
เข้าได้
โอ้ตอนนี้ลงไปน้ำแล้วครับ ลงไปน้ำแล้ว รอหนาลงน้ำแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับย่านย่านไหนอยู่ผมเฉพาะไหลบ่
บ่ได้บ่ได้
เอาหางลงก็บ่เอาหางลงดู ปล่อยลงเลยว่ะเออ คอยคอยตั้งหาใหม่ก่อน
โอ้ยบ่ได้มันเห็นเชิญลงบ่ได้บ่ได้
โอ้ ถือว่ายากพอสมควรครับ
สั้นๆมันยาวโพดว่าหั่นน่ะ
เสริม บ่เรียบร้อยแต่แรกเนี่ยนะครับ
โอ้ยไปที่ป่ารถเลยเนาะ
โอ้หล่อหนาลงแล้ว
เอาพลาดไปซื้อ
ถึกน้ำละลายเบิดครับดินทราย ในซาซาผมเนี่ยตอนนี้อาจจะตื้นแล้วครับ <laughs> เพราะว่า กันพังเนี่ยสไลด์ลงน้ำหมดเลยครับถึกน้ำแล้วก็สไลด์พังหมดครับ
อ๋อโดนเสียไปอย่าง มันอ่อน
เงาครับเพราะว่าเส้นเงามันยังเปลี่ยนนะ คนบ่มีกำลังใจคนนั้น สู้คนก็บ่สู้ เปลี่ยนบ่ได้ ว่ามันสิเข้าหูนั่นมันสิออกบ่ได้เด้
รู้รู้
มันสิถอดออกบ่ได้
มาลูกพี่เจ้าคนนั้นมานั่งนี่ไหม
ไม่
ไว้บ่สำนาน
ไปก็ได้ไปขับหกล้อนะโอ้ย
ทางนกจังน้อยบัดนี้ น้องเขารู้เขาที่นาบอก
เออพอ
เออพอแล้วครับ ล่อเจ้างานติดได้บ่ จะพยายามล่อตั้งมันตรงเด้อให้กับไล่
ทีนี้คันดึงไล่นี่ปุ๊บนี่หัวมันจะเว่อยู่แล้วครับหัวมันจะเว่
ยังก็อย่าเอา
เว่เว่กระยะครับแต่ว่าหลังมันจะมันจะขึ้นอยู่แต่เว่ข้างหน้า
เจ้าปืนช่วยข่อยแล้วเจ้าก็ไปไหน
แต่ แต่หัวมันสไลด์ไปแน่นอนหัวมันน่ะ
เจ้าก็ต้องญาติหยังดอก
เออคอยเหยียบอยู่
<laughs>
เอามาสูดห่อนี่ใครอยู่ดอกเนี่ย
ครับ เอาละป่ะ เฮ้ย
รอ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 ขวางเลยนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กันพี่นะ
โอเคโอเคโอเค โอ้ยขึ้นครับขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เศร้าเศร้าต้องใจเศร้าต้องใจแล้วครับ
ครับโอ้ใครแน่ครับผมเอาหัวใจเต้นแห้งเลยวะ งานแรกครับงานแรกครับ งานที่ผ่านมาหนักกว่านี้ครับ
แล้ว โอ้ถึงใต้ครับเนี่ย
แรกตามเพิ่มกันเรือเท่าไหร่ เรือเท่าไหร่
โอ้ขนาดขนาดคนยางยัง
โอ้
บ่น้ำน้ำมันนั้นน้ำพุ่ง
รอบนี้
พี่ได้กันพังพี่ได้
อย่าลงมาอีก
ซาผมพี่
จะลงไปอีกเหรอ
พอพอถอยไปเลยหัน
จะลงไม่บ่
พี่พี่เบียดไม่พี่แล้วเจ้า
เอาไปพี่มันไถเนี่ยคนนะไถจะเบียดมาข้างพี่รถป่ะนี่ เออ เป็นอย่างนั้นเป็นรูปข้างพี่ยังเป็นรถหนอง
อุปสรรคครับเหลืออีกนิดนึงครับ เหลืออีกนิดนึงจะเริ่มจะเอาจากกอตะไคร่นะครับที่เป็น ช่วงที่สูงๆอย่างน้อย ทางเทิงเนี่ยบ่สูงมาได้ครับ จะใส่น้อยๆ เก่งครับคิมเก่ง ทุกงานทุกอย่างครับมีอุปสรรคมีปัญหา
เหลือเท่าไหร่ก็ทางในฮะเหลือซ้ำนี่
ตอนนี้ เดี๋ยวผมเบิ่งนัมเบอร์กันครับ ตอนนี้เหลืออยู่
จะได้แข่งกับโซเฟอร์ยาว
ตอนนี้เบิร์ดไปหกสิบเจ็ดรถครับหกสิบหกรถ
ไอ้ดอกอ้ายเราแซ่เบียร์เย็นๆไว้ให้
ปึก รถรถอ่ารถรถปึกที่สองร้อยครับ ร้อยหกสิบหกรถครับตอนนี้เบิร์ดร้อยหกสิบหกรถล่ะ
สาวเราบ่มักคนขับรถไถ
ใส่แค่นี้ครับ จริงๆอยากอยากขึ้นอีกสั้นหนึ่งครับอีกสักสามสิบสี่สิบเซน ขึ้นอีกเอาแนวระดับหัวนะครับ แนวระดับหัวจะโอเคครับ แต่ว่ามีน้ำ การทำงานก็เลยยากนะจังหน่อย
จะแต่ปะหอยเลยบ่
เออ เดี๋ยว
เอากลับรถไปเด้อออกไปรถ
ครับ เอามือมามือมาเร็ว มือมากันคิตตี้มือมือ มือมือ ไปไปอย่ามาใกล้รถมันจะรถเหยียบไป เร็ววนอยู่ยัง วนอยู่แต่ใกล้ๆรถนี่แหละ
รถรถจะค่อยมาจะไป
ขึ้นเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะถมไล่ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเป็นดินทรายขี้เป็ด นี่ขนาดคนยางก็ยังนี่ครับ ละลายถือน้ำเลย